คนกังวลอยู่ก็คือการที่ Jmart Com7 ขยายเข้ามาในส่วนของ ตลาดกล้อง แต่ตรงนี้เนี่ยก็ทางผู้บริหารก็บอกเช่นกันว่าใน สถานที่ที่มีสาขาของคู่แข่งเข้ามาเนี่ย same store sales growth ไม่ได้ตก นะครับเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าคู่แข่งใหม่เข้ามาเนี่ยไปกินแชร์จากรายย่อยมากกว่าที่จะมากินแชร์จากบิ๊ก นะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวกคุณภาพกล้องมือถืออย่างเราเห็นหัวเว่ยใช่ไหมครับที่เป็นร่วมกับ Leica ทำ P10 ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้คนเลือกที่จะไม่ซื้อกล้อง นะครับ งบการเงินนะครับก็ EPS โตมาเรื่อยๆนะครับGross Profit Margin ก็สูง ค่อนข้างสม่ำเสมอ นะฮะเป็นผู้นำในธุรกิจด้าน Market Share ฐานะการเงินแข็งแกร่งเนี่ยถ้าดูตรงนี้มันจะเห็นเป็น 0.73 แต่ถ้าเข้าไปดูในงบจริงเนี่ยประมาณ 900 กว่าล้านเนี่ยเป็นเจ้าหนี้การค้านะครับแล้วที่เหลือก็เป็นพวก ผลผูกพันพนักงาน เพราะฉะนั้นไม่มีหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยเลยนะครับฐานะการเงินค่อนข้างแข็งแกร่งมาก net cash ในส่วนไม่ถึงกับ net cash แต่ว่าฐานะการเงินแข็งแกร่งพูดผิดนะครับแล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรสูงนะครับ ROE สูงมาก ส่วนผู้บริหารมืออาชีพและมีธรรมาภิบาลก็เป็นตอนนี้เป็นรุ่น 2กำลังดูแลอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราก็รู้กันว่า ในอนาคตจะเป็นยังไง ก็อันนี้เป็นเหมือน snapshot นะครับก็เดี๋ยวรอวันจริงอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกครับขอบพระคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ ไป visit กันมาหรือยังครับ มีไป visit
ยังไม่ได้ visit ครับ
มีแผนจะไปไหมฮะ เอาไม่ไปนี่นะครับมืออาชีพเป็นอย่างนี้นะครับมืออาชีพเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยเขายังไงก็ได้นะครับ แต่ข้อมูล present มาก็ เยี่ยมตาม shop เยี่ยมตาม shop นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญทีโพลี่เลยดีไหมครับ ทีโพลี่ดีกว่านะครับ เพราะเขามีการชุมนุมชักซ้อมกันนะฮะ ได้ ก็ Big Camera ก็ present ได้ดีมากนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูว่า concern หลักที่เมื่อกี้เขาพูดเนี่ยมันจะ
เฮ้ยเราส่งเมลเอ๊ะเราส่งเมลไปในเครื่องนี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวปิดไปก่อนก็ได้พี่ ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้
ชื่อ
ส่งมาเมลผมไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ทีโพลีนี่ก็ไป visit กันมาแล้วนะครับ
พี่เล่าเลย
นะ
<laughs> พี่เล่าไปพลางๆ
ไหนวะ ยังไม่มายังไม่มา อันนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเราใช้ความเร็วสูง
ไม่เอาเอิญ ไม่จับ
มันโหลดยังไงครับ
มันจะ สไลด์อะไร
ลองดูนะครับ อย่างนี้ก็ได้ไหม
อืม สไลด์เอาไหม
เพราะทำมาจาก Google Slide ใช่ไหมครับ
ใช่
มันก็จะเหลื่อมๆนิดนึงได้เลยครับเชิญเลยครับ
เขินอะ เขินไม่ได้คิดว่าจะต้องมาพูดด้วยวันนี้
ใส่ชุดกีฬามาด้วยนะครับ ใส่ชุดกีฬาเมื่อเข้ากับธีมมาด้วยก็เหมือนจะมาออกกำลังกายมาแบบไตกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นนักกีฬามวยปล้ำอะไรอย่างนี้ ก็ไป visit มานะคะจริงๆตัวไทยโพลีคอนเองเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำ เกี่ยวกับก่อสร้างเนาะเดิมทีตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาจน คุณเจริญจันทพลังศรีเนี่ยก็มองว่าโดยธุรกิจก่อสร้างเนี่ยตัว margin มันไม่ได้เยอะมากมายเขาก็มองว่าถ้าเราจะดำเนินธุรกิจไปแล้วก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆบริษัทก็ไม่ได้เติบโตมากนะเพราะว่าคู่แข่งในเรื่องของ construction ค่อนข้างเยอะเขาก็เลยมาบุกในเรื่องของตลาดพลังงานทดแทนนะคะแล้วก็มาแล้วก็ลงทุนในเรื่องของธุรกิจ พวกวัสดุก่อสร้างแล้วก็ property เนาะดังนั้น ในธุรกิจของเขาก็จะมีในเรื่องการพัฒนา อสังหาริมทรัพย์แล้วก็ธุรกิจซื้อขายวัสดุแล้วก็ธุรกิจพลังงาน ตัวที่น่าจะเป็นไฮไลท์หลักของตัวไทยโพลีคอนก็คือน่าจะเป็นการเข้าไปถือ TPCH นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เขาถืออยู่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มTPCH เริ่มเข้ามาเทรดในปี 58 เนี่ยก็มีการตัดขายเพื่อชำระหนี้ไปจนปัจจุบันเหลือถือประมาณ 41.26 นะคะแล้วก็ตัวธุรกิจตัวนี้เองเนี่ยที่จะสร้าง valuation ให้กับตัว T-Poly มากนะคะ ขอดูที่หน้า valuation ของ อันนี้เป็นข้อมูลทางบัญชีนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดทีหลัง <laughs> ค่ะ ก็คือถ้าเราคิดจากที่ consensus ให้ตัว TPCH เองนะคะเรา average ไว้อยู่ที่ 22 บาท อ่าฮะเราก็มองว่าถ้า fair value ของ ของ T-Poly น่าจะอยู่ประมาณ4บาท20สตางค์นะคะ แล้วก็ตัวจากธุรกิจของเขาเองเนี่ยน่าจะอยู่ที่บาทกว่า ดังนั้นราคาของ T-Poly น่าจะอยู่ประมาณ5บาทกว่าถึง6บาทแต่ก็นั่นหมายถึงว่าในอนาคตเราต้องมองว่าตัว TPCH เนี่ยเริ่ม COD แล้วก็โรงไฟฟ้าแต่ละโรงที่เขาดำเนินการไปเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่านะคะเพราะว่าในปีนี้เองเนี่ย construction ที่เขายังมีอีกที่สามารถที่จะ book กำไรได้ซึ่งเราได้ตัวเลขที่เป็น ความลับของเขามานะคะเดี๋ยวเราจะมาลงให้อีกทีหนึ่งว่า <laughs> เพราะว่าเราได้ตัวเลขมาว่าในแต่ละ Q ที่เขา book กำไรนะคะในแต่ละโครงการเนี่ยใน Q2 Q3 และ Q4 ของปีนี้มีตัวไหนบ้างทั้งหมด19โครงการเนาะมาขอให้เป็นไฮไลท์วัน present วันนู้นดีกว่านะคะก็อันนี้เราคิดให้คร่าวๆนะว่าถ้าเกิดว่า TPCH เนี่ยราคาอยู่ที่22บาท fair value ของ T-Poly น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะประมาณ4บาท20เราคิดจาก discount 20% นะคะเพราะว่าโดยการถืออ้างอิงกันเนี่ยมันจะมีในส่วนของ discount ประมาณ 20% อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในธุรกิจที่เขาไปทำ property เองเนี่ยมันยังไม่ได้หวือหวาเพราะว่าตัวไทย T-Poly เองเนี่ยเขายังไม่ได้เก่งในเรื่องของการตลาดในการทำ โปรโมทโครงการต่างๆถามว่าเขาอาจจะมีฝีมือในเรื่องของการทำ construction เพราะว่าเขาเป็น subcontract ให้ปตท.ด้วยนะคะเป็นโครงการที่แบบโอเค ใน เขามีดีเบตหลายๆเจ้าแต่เขาก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่ปตท.เลือกนะคะแต่ว่าเรื่องการทำการตลาดของโครงการบ้านเขาเองเนี่ยไม่ได้หวือหวาดังนั้นโครงการบ้านเขาก็จะไม่ได้แบบดังมากหรือว่าเป็นที่รู้จักนักนะคะทั้งที่เขามีโครงการบ้านอยู่ 2-3 โครงการแล้วก็ขายทยอยขายหมดแล้วแต่ว่ากำไรในการทำ เกี่ยวกับ โครงการบ้านเนี่ยไม่ได้กำไรเยอะมากมายในส่วนของ construction เนี่ยเขาก็มองว่าเขา book กำไรแต่ละโครงการไม่ต่ำกว่า 8% ในส่วนของที่การสูญเสียของคุณเจริญไปเนี่ยทำให้ธุรกิจ ก่อสร้างเขาเนี่ยการที่เขาจะไป bid งานหรืออะไรเงี้ย power มันค่อนข้างลดลงไปจากเมื่อก่อนทำให้ตอนนี้เวลาเข้าไป bid โครงการต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นมีคู่แข่งที่สำคัญของเขาก็คือเป็น กลุ่มก่อสร้างที่อยู่นอกตลาดนะคะเพราะว่าแล้วก็กลุ่มก่อสร้างใหญ่ที่ลงมาเล่นกลุ่มก่อสร้างเล็กอย่าง ITD ซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมมากกว่าเขาก็มองว่า ถ้าในอนาคตเขาจะต้องโตขึ้นในเรื่องของการก่อสร้างเขาน่าจะต้องแบบขยายงานไปรับงานของภาครัฐมากขึ้น เนาะค่ะ ประมาณนี้
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เพราะทีมนี้ขยันขันแข็งมากนะครับเป็นพอดีผมไป visit ด้วยเนี่ยโอ้โหเขาไปกันยกทีมเลยมีอยู่สองทีมทีมโกนี่ก็ไปกันเกือบจะส่วนใหญ่นะครับไปกันเกือบครบหมดทีมต่อไปผมเชิญเป็นทีมโกดีไหมครับ ไหนๆพูดถึงละจุไปไหนละนี่มาแล้วนะฮะคนเดียวเอาอยู่นะครับ คนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผมเห็นแล้วรู้เลยว่าคือถ้าผมรู้เลยว่าพอดีผู้รู้จักกับสามี คุณจุนะครับแกเป็นผู้หญิงที่รู้เลยว่าสามารถจะปกป้องเราได้ทั้งชีวิตนะฮะ ถ้าเธอคิดจะฆ่าใครสักคนคงใช้มือเปล่าแน่นอน เสียบตรงนั้นแหละครับแต่ว่ามัน จะมีด้านพลิกไปพลิกมา มี4อันใช่ไหมครับ ได้ไหมครับมา ก็ Big Camera ก็ไม่ธรรมดานะครับ present จบนี่ถึงขั้นพี่มนูเนี่ยบอกจะไปทำ photobook นี่ผมถึงขั้นว่าโอ้โหมันไม่ธรรมดาละพี่มนูผมแนะนำลองไป ทำดูไอ้ทริปที่ไปญี่ปุ่นไปเวียดนามอะไรเงี้ยเขาจะมีวิธีการวาง layout ใส่ตัวหนังสืออะไรให้แบบมันเก็บแล้วมันน่าประทับใจขึ้น ว่าเขาก็จะไปเรียงว่ามันจะเป็นยังไงรูปไหน <laughs> ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมเคยไปทำมาเล่มหนึ่ง700มันจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าไม่มีจริง มันมักจะเป็นราคาเริ่มต้นพี่แต่ถ้าเข้าไปเสร็จแล้วมันประมาณ 1,400
ผมว่าเขาอาจจะไป จุดต่อเพียงแต่เขาไปแต่ละมันน้อยไปแค่นั้นเอง
ใช่
เดี๋ยวทางนั้นจูขอพูดก่อนที่จะเข้าเกี่ยวกับเรื่องของ Golden Land นะคะพอดี Golden Land จะอยู่ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะก็จะขอเกริ่นเกี่ยวกับสถิติก่อน โครงการส่วนใหญ่ของโกนั้นจะอยู่ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะคะเพิ่งเปิดที่ต่างจังหวัดที่แรกในไตรมาส 2นี่เองที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจูก็เลยจะดึงเฉพาะสถิติที่อยู่ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลมาพูดก่อน มูลค่าตลาดที่อยู่อาศัย BMR อยู่ที่ 97,478 ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นส่วนของทาวน์เฮาส์21,110 ล้านบาท แล้วก็ส่วนของบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดอยู่ที่ 24,188 ล้านบาท ส่วนของคอนโดจะอยู่ที่ 50,936 ล้านบาท แล้วก็ส่วนอื่นๆจะอยู่ที่ 243 ล้านบาทณสิ้นปีมูลค่าตลาดของทาวน์เฮาส์จะอยู่ที่ 66,716 ล้านบาทซึ่งเป็น 18% ของตลาดที่อยู่อาศัยรวมตรงนี้เองก็คือว่าพฤกษาจะได้ส่วนแบ่งตลาดสูงสุดอยู่ที่ 30% อันดับที่2จะเป็นตัว AP ค่ะอันดับ3เป็น Go ค่ะส่วนแบ่งตลาดที่ 8% ซึ่งเมื่อปี 2015 นั้น โกอยู่ส่วนแบ่งตลาดตรงนี้ 6% แต่พอมาดูนะไตรมาส 1 ปี 2017 มูลค่าตลาดทาวน์เฮาส์อยู่ที่ 21,110 ล้านบาทหรือเท่ากับ 21% ของตลาดที่อยู่อาศัยรวมเพิ่มขึ้น 16% year on year แล้วก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วไตรมาส 1 2016 มูลค่าตลาดทาวน์เฮาส์จะอยู่ที่ 17,404 ล้านบาทซึ่ง PS จะเป็นส่วนสูงสุดตรงนี้ก็คือ 21% Go ขึ้นมาเป็นอันดับ2ส่วนแบ่ง 12% ถ้าเราเจาะลึกลงไป มูลค่าตลาดของช่วงบ้านที่ช่วงทาวน์เฮาส์ที่ราคา 2-3 ล้านบาทจะเป็นสัดส่วน 7,378 ล้านบาท โกเติบโตในส่วนของช่วงราคา 2-3 ล้านบาทขึ้นมาแบ่งตลาดตรงนี้ 14% ถ้าจากปีที่แล้วอะค่ะโกจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่สัดส่วนที่เพียงแค่ 6% ก็คือมูลค่าตลาดตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้น384ล้านบาท แล้วก็เดี๋ยวขอเข้าสไลด์โก เดี๋ยวเรามาดูภาพเบื้องต้นของโกก่อนนะคะ ไปไหม โอเค ก็โกนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือว่าตั้งมาตั้งแต่ปี 1978 มีมูลค่า มีหุ้นจำนวนทั้งหมด 2,323 2,323 ล้าน720,000 หุ้นขออภัยด้วยตื่นเต้น Book Value ก็อยู่ที่ 4.75 บาทนะคะต่อหุ้นค่ะ TIS Rating ให้เรทอยู่ที่ BB BB บวกค่ะ ดูตรงนี้ดีกว่า History of Go นะคะจุดสำคัญที่เปลี่ยน Go ให้มีความน่าสนใจจะเริ่มจากปี 2013 อะค่ะก็คือเริ่มมีการเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารปี 2014 มีการ Take K-Land หรือว่าบริษัทกรุงเทพบ้านและที่ดินเข้ามาทำให้มูลค่าพอร์ตของสินทรัพย์ของ Go โตขึ้นนะคะปี 2015เฟเซอร์เข้ามาเพิ่มทุนในช่วงปลายปีแล้วก็ปี 2016 ก็มีการเปิดตัวของ FYI Center แล้วก็มีการจัดหน่วยของกองทุน GV REIT เข้ามาค่ะตรงนี้คือจุดที่สำคัญแล้วก็พอเรามาดูภาพของผู้ถือหุ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อช่วงปลายปี 2015 คือตัวเฟเซอร์เนี้ยเป็นบริษัท เฟเซอร์ประเทศไทยอะค่ะมีบริษัทแม่อยู่ที่สิงคโปร์อะค่ะเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์กับทาง คุณเจริญนะคะก็เข้ามาช่วยเพิ่มทุนให้กับตัวโกเองในราคา7บาท 7บาท25 สตางค์นะคะจำนวนทั้งหมดคิดเป็นมูลค่า 4,971 ล้านบาทนะคะทำให้สัดส่วนในการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นก็คือว่าเข้าเฟเซอร์เข้ามาถือเป็นอันดับ1ค่ะรองลงมาก็จะเป็น UV ค่ะ 39.28% free float ในตลาดก็จะเหลือเพียงไม่เกิน 20% ค่ะ ตัวนี้คือเฟเซอร์เข้ามาทำไมเฟเซอร์เข้ามามีส่วนคือตัวเฟเซอร์เองเขาเป็นบริษัทพัฒนาเกี่ยวกับพวกอสังหาที่แบบยักษ์ใหญ่ในระดับโลกอะค่ะมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้ ทางโกก็ให้เข้ามาเพิ่มทุนเพื่อที่จะได้มาพัฒนาใช้เครือข่ายธุรกิจตรงนี้แล้วก็ความรู้เทคโนโลยีต่างๆให้กับโกอะค่ะเป้าหมายของโกเองนะคะในปี 2020 คาดว่าจะเป็น1ใน 5ของในด้านอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ ตัวรายได้ของโกจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะมาจากด้าน Commercial นะคะ Commercial ก็มาจากอะไรบ้างมาจากตัวสาทรสแควร์สาทรสแควร์ตัวนี้เข้าไปอยู่ใน REIT แล้วอะค่ะแล้วก็ FYI Center 3ย่านจะสร้างเสร็จในปี 2562 แล้วก็รายได้มาจากทางด้านเกี่ยวกับค่าด้านบริการจากโรงแรมอะค่ะก็มี W Marriott Ascott Modena by FYI อะค่ะแล้วก็ในส่วนอีกรายได้อีกทางหนึ่งก็มาจากทางด้าน การพัฒนา ขายพวกทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ ซึ่ง ในด้านของ Residential นั้นจะแบ่ง segment ตามแบรนด์ดังนี้นะคะ ก็ Luxury จะใช้ Grand นะคะราคา 10-25 ล้านแล้วก็ Grandio 7-10 ล้าน แล้วก็ Golden Village 5-7 ล้าน Golden Neo 3.5-5 ล้านส่วนที่โกเข้ามาเน้นก็คือส่วนของ Townhouse 2ส่วนนี้ค่ะใช้ Golden City Golden Town เข้ามาราคาช่วงของ Townhouse จะอยู่ราคาช่วง 2-5 ล้านบาทนะคะที่เข้ามาจับ แล้วก็ส่วนของบ้านเดี่ยวบ้านแฝดก็ใช้ Golden Avenue ราคาประมาณช่วง 2-5 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้ก็คือโครงการในปัจจุบันทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมด37 32 โครงการนะคะหลักๆจะอยู่ที่ในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาพเกี่ยวกับเมื่อปีที่แล้วอะค่ะมีการจัดกองทุน GV REIT เข้ามาเมื่อมูลค่าประมาณหมื่นล้านซึ่งโกก็มีสัดส่วนใน